คิดจั่งใดครับคือได้ตัดสินใจมาเปลี่ยนทุ่งนาแล้งๆมากลายเป็นสวนสมบูรณ์ครับ
เห็นเขาเฮ็ด <chuckles>
<laughs>
เห็นเขาปลูกกล้วยปลูกหยังก็เลยอยากปลูกคือเขา มันบ่ได้ข้าวมันเฮ็ดนามันก็บ่ได้ข้าว มีแต่หญ้า ได้ก็ บ่ได้หลายเนาะมันบ่คุ้มค่ารถเกี่ยวรถไถ ปีคันเป็นคือปีนี้บ่ได้พอสอบ <chuckles> มันแล้ง
ครับคันสิมาแล้งคือปีนี้คือสิบ่ได้ข้าว
บ่ได้ แต่อยู่ทุ่งนาพู้นยังบ่ได้เลยข้าว
โอ้คือ
แล้งแรงเดะปี
ตกมาปีนี้เปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสาน
ได้กินกล้วย
เอาเฮ็ดมาได้9 เดือนนี่ถือว่าสามารถลดรายจ่ายให้ครอบครัวเราได้ไปครับแม่
ก็ได้อยู่เราก็ได้กินบักพริกบักหุ่ง กินกล้วยบ่ต้องซื้อ <chuckles>
กินปลากินกบ
กินปลากินกบกินข่ากินอันนี้ได้กินอยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาชม สวนผสมผสานสวยๆที่เพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันได้ถึงปีครับ เป็นแปลงของแม่น้อย สุภัตตาโชตะวันครับ พิกัดแปลงก็จะอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ครับ ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ แปลงสวนผสมผสานสวยๆเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อยครับนี่เจ้าของแปลงแม่น้อยครับ
<chuckles>
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวนงามขึ้นหลายเนาะครับแม่
ก็ไคแหน่อยู่ <chuckles>
<laughs> สวนผสมผสานข้างบ้าน
ค่ะ
เฮ็ด มาได้9 เดือนบ่ครับ
เฮ็ดได้ประมาณ8-9 เดือนนี่ล่ะ
ประมาณ 8-9 เดือน
เฮ็ดมา จ้ะ
โอ้งามไว้แห้งเนาะแม่เนาะ สะอาดเป็นระเบียบแห้งครับพี่น้อง พื้นที่ข้างบ้านตรงนี้แต่ก่อนเป็นทุ่งนาบ่ครับ
แม่นมันเป็นไร่นา ไร่นา
เป็นไร่นาแล้งๆ
เป็นไร่นา มีแต่หญ้า <coughs>
เอาอยู่นี่ก็มีกบตัวนี้แม่
กบมันอยู่ทั่วไป
<laughs> โอ้ล้อมปลาเขียวอยู่รอบๆนี่เลี้ยงกบไว้นำบ่ครับ
จ้ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โห มีป่ามีกบครับพี่น้อง จากไร่นาแล้งๆ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ <laughs>
เฮ็ดไว้ถ้ากิน
ครับ
ปลูกไว้ถ้ากินเหลือก็เอาไปขายแจกพี่แจกน้อง
บ่ครับ
จ้ะ
เอากล้วยของแม่นี่มันออกเครือหลายๆจั่งซี้ห่ามันสุกมาแม่กินบ่ทันแม่จะไปขายจั่งใดครับ
ไปขายในหมู่บ้านนั่นบ่คู่กัน หวีละ20 30เอาไปฝากไว้นำร้านเพิ่นฝากห้อยไว้เดี๋ยวเพิ่นก็ขายให้มันเป็นร้านค้าเนาะ ร้านของน้องชายนะเพิ่น อยู่ในหมู่บ้านน่ะเพิ่นขายของชำ
โอ้ เราบ่ต้องไปเร่ขายเอง
บ่ค่ะ
ไปฝากให้เพิ่นขายให้
มันก็บ่หลายเนาะมันก็สุกเทื่อละเครือเทื่อละใดจั่งซี้นะ
โอ้ ครับครับ บัดนี้เพิ่นคิดค่าฝากนำเราจั่งใดครับแม่
เพิ่นบ่ได้คิดดอกไปฝากซื่อๆ
บ่ครับ
จ้ะ
เอาไปฝากซื่อๆก็ได้
ฝากซื่อๆนั่นล่ะกบเพิ่น
มีเป็นบ่อกบบ่อปลาเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ปลาตัวใหญ่อยู่เดะครับพี่น้องครับนี่ เฮ็ดมา9 เดือนแล้วมาเห็นรูปแบบนี้นี่ถือว่า ประทับใจบ่ครับแม่พอใจบ่ครับ
ก็พอได้ยืนเบิ่งยามมื้อแลง พอได้เบิ่ง
<laughs> ครับ พอได้มายืนเบิ่งยามมื้อแลง
แม่น
แม่เฮ็ดสวนอยู่กับไผครับ
เฮ็ดอยู่คนเดียวค่ะ
โอ้ เป็นสวนอุดมสมบูรณ์งามๆนี่เฮ็ดผู้เดียวมาตลอดเลยบ่ครับ
เฮ็ดผู้เดียวมาตลอดเลย
<laughs>
ปลูกเองหมดทุกต้น
บ่ครับ
ค่ะ
เอาแม่บ่เมื่อยบ่ครับ
ก็บ่เมื่อยเดะล่ะมันปลูกมื้อละเล็กละน้อยบ่ได้ปลูกไปเบิด
<laughs>
ปลูกมื้อละ ต้นสองต้นไปปลูกไปเรื่อยๆมันบ่เท่ากันเดะต้นเป็นหมากก็มีต้นอันนี้ก็มี
ครับ งามเนาะแม่เนาะ
ก็ งามอยู่
พื้นที่ของแม่ทั้งหมดนี่จักไร่ครับ
พื้นที่รวมทั้งบ้านนำทั้งนี้ก็มัน2 ไร่ แต่แม่ก็เอามาเฮ็ดสวนนี่ เฮ็ดสวนนี่ก็สิประมาณไร่กว่านี่ล่ะมั้ง
ครับ
ไร่กว่าๆนี่ล่ะ
ประมาณไร่กว่า
จ้ะ
โดยการขุดคลอง
ขุดคล
รอบพื้นที่บ่ครับ
องใส่ไก่ให้น้ำอันไหลออกจากพื้นที่นะ
เป็นคลองระบายน้ำ
แม่นจ้ะ
แล้วก็กระจายความชุ่มชื้น
แม่นให้ต้นไม้มันชุ่มชื้น
ให้กับพื้นที่เรา <laughs> จากเคยเป็นที่แล้งๆบัดนี้เจอคลองใส่ไก่ลงไปก็จะเป็นชุ่มชื้นขึ้นมา
แม่น
ระบบน้ำของแม่ก็จะเฮ็ดเป็นสปริงเกอร์แบบนี้บ่ครับ
เฮ็ดสปริงเกอร์ก็มีเฮ็ดอัน น้ำหยดอีกก็มี
ครับ เนี่ยผู้ใดเฮ็ดระบบน้ำให้แม่ครับนี่
แม่อัน ให้เขาเฮ็ดให้ก็มีแม่เฮ็ดเองก็มี อันนี้แม่ก็เฮ็ดเองหมดแล้วนี่
บ่ครับ
แม่น <laughs> ซื้อมาต่อเอง
โอ้ซื้อมาต่อเองนำ
สายใหญ่ๆนั่นเขาก็เฮ็ดให้
ครับ แม่มีประสบการณ์มาก่อนบ่ครับคือเฮ็ดเป็นครับ
บ่มีดอกแม่ก็อาศัยเบิ่งใน YouTube เขาเฮ็ดกันนั่นล่ะ
โอ้
เขาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แม่ก็ไปซื้อมาเฮ็ด
อาศัยศึกษาใน YouTube
แม่นนี่กล้วยเครือแรกที่แม่ปลูกมันเป็นหมาก
<laughs> กล้วยหอมทองเครือนี่ประสบความสำเร็จก่อนหมู่
<laughs> ก่อนหมู่แต่ว่ากล้วยไข่น่ะมันจะได้กินเร็ว กล้วยไข่น่ะจะได้กินเร็วแต่ว่ากล้วยหอมมันจะโดนอยู่
ครับ
กล้วยไข่มันได้จักเดือนมันก็ได้กินล่ะ
เฮ็ดมา9 เดือนนี่ได้มีกล้วยสุกไปฝากร้านค้าขายจักเครือแล้วครับแม่
มีอยู่มันมีแต่กล้วยไข่หลายเครือแล้ว 4-5 เครือนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะ แต่ว่ากล้วยหอมนี่แหละที่เป็นเครือแรกกล้วยไข่เพิ่นออกหมากเร็ว
ครับ
จ้ะ
ในสวนแม่ปลูกกล้วยหยังแหน่ครับ
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง3อย่างแค่นั้น
สามกล้วย
3กล้วย
<laughs> เอาตรงนี้ก็เป็น หม่องเพาะแหนแดงบ่ครับ
<laughs> เนี่ยแดงปลากินเบิดก็เลยลองเอามาใส่ถังเบิ่ง
โอ้
สิให้มันแพร่ปลามันกินเบิดเอาลงไปในหันน่ะ
ครับ ตอนแรกปล่อยลงสานี่ปลากินหมด
ปลากินเกลี้ยงเลยหอยกินเบิด
ครับครับโอ้นี่ครับกบครับพี่น้องครับ อยู่ในพื้นที่นี่แม่ปล่อยกบจักโตครับนี่
500 ตัว
กบ500ตัวบ่ครับ
แม่น500 ตัว
ปล่อยปลาเด้ครับแม่
ปลาแม่ซื้อมาปล่อย ถุงหนึ่งนั่นล่ะม้วนน่ะมันก็ออกลูกเอง
ครับ ปล่อยปลาแล้วก็ให้เขาออกลูกเอง
แม่น
ปลาหยังแหน่ครับแม่
มีปลาหมอ นั่นล่ะ
ปลาหมอปลานิ่นบ่ครับ
ปลาหมอกับปลานิล แต่ว่าปลานิลมันบ่ทันเห็นออกลูกเด้แต่ว่าปลาหมอน่ะออกลูกหลายล่ะ
ปลาหมอ อยู่ในสาก็มีต้นเขาต้นหยังคือจั่งเป็นไร่นาธรรมชาติเลยเนาะแม่เนาะ
แม่เอาเขาเอาอันเฟืองมาลงไงบัดนี้อันมันก็อยู่ในโคนเฟืองอะนะมันก็เกิดเอง
ครับ
เขาอะมันเกิดเอง
โอ้ตอนแรกเอาโคนเฟืองมาลงให้ปลากิน
แม่น
ที่นี่เขามันเกิดเอง
มันก็เกิดเอง
เป็นธรรมชาติสวยงามเลย อยู่ในสานี่เลิกจักเมตรครับแม่
บ่เลิกได้นี่ น้ำประมาณอัน ตรงนี้น่ะบ่ถึงเมตรเด้อนี่
บ่ครับ
แม่นแต่ว่าตรงพุ่นเลิกอยู่นั่น มันเคิงกันทั้งพุ่นเลิกทั้งนี้บ่ลึก
โอ้เฮ็ดเป็นสองพัก
แม่นสองผัก
ครับ เอาแม่มีแนวคิดจั่งใดครับคือได้ตัดสินใจมาเปลี่ยนทุ่งนาแล้งๆมากลายเป็นสวนสมบูรณ์ครับ
เห็นเขาเฮ็ด <laughs> เห็นเขาปลูกกล้วยปลูกหยังก็เลยอยากปลูกคือเขาบักพร้าว
<laughs> ครับ แม่ปลูกอิหยังแหน่ครับ
ปลูกบักพร้าวกล้วยปลูก ของกินปลูก <laughs> อัน ในครัวเรือนเฮานี่แหละ
ครับ เอาเฮ็ดมาได้9 เดือนนี่ถือว่าสามารถลดรายจ่ายให้ครอบครัวเราได้ไปครับแม่
ก็ได้อยู่เฮาก็ได้กินบักพริกบักหุ่ง กินกล้วยบ่ต้องซื้อ
กินปลากินกบ
กินปลากินกบกินข่ากินอันนี้ได้กินอยู่ค่ะ
<laughs> ครับ ลดรายจ่ายได้แล้ว
แม่นลดรายจ่ายได้แล้วบักพริกเราก็บ่ต้องซื้อ
ครับแถม บ่ครับ
แม่นเราก็เก็บในสวนเราบักหุ่งก็บ่ต้องซื้อ
บักแถมบางที่เหลือกินเราก็ได้ไปฝากร้านค้าขายอีกต่างหาก
แม่นเอาไปฝากร้านค้าขายได้ขายกล้วยนั่นแหละ
ครับผม ของแม่ ขุดคลองทั้งหมดนี่จักคลองครับ
5-6 คลองนี่ล่ะมั้ง คลอง
5-6 คลอง
ไกลๆจ้ะ
ตอนปรับพื้นที่แรกๆใช้งบเบิดหลายปานใดครับแม่
หมื่นกว่าบาทนี่แหละ บ่ได้คิดแผนหยังก็ <coughs> ให้เขามาจกก็ปลูกเลยมันบ่ได้ข้าวมันเฮ็ดนามันก็บ่ได้ข้าว มีแต่หญ้า ได้ก็ บ่ได้หลายเนาะมันบ่คุ้มค่ารถเกี่ยวรถไถ ได้5-6 สอบ <laughs> ปีคันเป็นคือปีนี้บ่ได้พอสอบ
ปีละ5-6 สอบ
<laughs> มันแล้ง
<laughs> ครับคันสิมาแล้งคือปีนี้คือสิบ่ได้ข้าว
บ่ได้ แต่อยู่ทุ่งนาพู้นยังบ่ได้เลยข้าว
โอ้คือ
แล้งแรงในปีนี้
ครับ บัดตกมาปีนี้เปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสาน
ได้กินกล้วย
ครับ ได้กินกล้วยนี่ขายก็สิบ่แม่นได้หลายกว่าข้าวแล้วบ่ครับ
ค่ะ แม่นได้อยู่เครือหนึ่งเราก็ได้ตั้ง100 กว่าบาทเนาะเครือหนึ่งน่ะ
บ่ครับ
เราก็กินนำแหน่เราก็เหลือเราก็เอาไปขายจั่งซี้
โอ้ ครับ
เครือละ100 กว่าบาทจั่งซี้หาเครือก็500
เอาคือจั่งอั่นป่ะครับเราไปเดินชมรอบๆนำแหน่ครับ คันคือจั่งเป็นนำกล้วยไข่นี่แม่ขาย หวีละจักบาทครับแม่
หวีละ30 บาทก็มีหวีละ25แล้วแต่ค่ะ
บ่ครับ หวีละ30 25ก็มี
ค่ะ
กล้วยไข่ได้กินเร็วกว่าหมู่บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้บักหุ่งก็เริ่มได้กินแล้วครับพี่น้องครับ
แม่น นี่บ่อนี่ก็กบหลายนี่
ครับ
พู้นนี่เต็มเลยพู้นเห็นบ่มันง่อยอยู่นำอันน่ะ
<laughs> โอ้
มันง่อยนำจั่งซั้น
ครับโอ้หลายเด้เนาะแม่เนาะ
มันง่อยอยู่นำอัน
โอ้เอากบนี่แม่กินบ่ครับ
ก็อันกินคือกันถ้ามีผู้เฮ็ดให้นั่นๆนี่
<laughs> ครับ
หญ้ากล้วยไข่เนี่ยมาปลูกง่ายกว่ากล้วยอันอื่น กล้วยไข่ปลูกง่ายกล้วยน้ำว้านั่นแม่ว่ามันตายพ่าย
กล้วยน้ำว้า เอามันตายภายนำบ่ครับ
นี่ แม่นนั่นมีสองต้นอยู่หั่นน่ะซื้อพันธุ์เขามานั่นมันตายพ่ายทั้งสองต้นเลยแต่ต้นนี้นี่เอามาจากในบ้านนี่แหละขอเขามา
ครับ
ปลูกไปทีละล็อกทีละล็อกนะ เพราะว่าเฮาทุนบ่หลายเนาะเฮาก็ถ้าเอาหน่อม้วนนี่ไปปลูกจั่งซี้ <laughs> คือกล้วยหอมม้วนนี่ตัดแม่นบ่เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปปลูกม้วนนั่น
โอ้ อาศัยว่าขยายไปเรื่อยๆ
แม่นเฮาหันบ่ได้ซื้อ
เอาลักษณะกล้วยตายไผ่ของแม่มันเป็นจั่งใดครับ
บุญเด้
โอ้มันเป็นกอเหลืองๆเนาะแม่เนาะ
แม่นต้นนี้มันผัดบ่ตายดอกตายเป็นบางเหงาสองต้นนั่นแหละคือสิตายพ่ายบ่เป็นหมากดอกคือ
ครับ โอ้ครับครับสรุปแล้วคือกล้วยไข่ปลูกง่ายกว่าหมู่
แม่นกล้วยไข่กล้วยหอมก็ปลูกง่ายอยู่มันบ่มีโรค กล้วยน้ำว้าน่ะมันมักจะตายพ่าย
ครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่รอบพื้นที่เนาะแม่เนาะ
จ้าแถวนี้ก็มีหอย
หอยก็มีบ่ครับ
หอยเชอรี่หอยขมก็มี
โอ้
บ่มันกินใบตองจนสิเบิดแล้วนะ
บ่ครับ
แม่นเมื่อเช้าแม่ก็มาเอาอยู่เครื่องคุ <coughs> หอยเชอรี่
<laughs> มื้อเช้านี่ก็มาเก็บไปแล้ว
แม่น
เก็บไปเฮ็ดหยังครับแม่
เก็บไปต้มกิน
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่รอบบ้านเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
รวมๆแล้วพื้นที่ก็จะ2 ไร่รวมบ้านครับ
แม่น
นี่บ้านแม่น้อยก็เห็นแต่หลังคาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาเฮ็ดสวนมาเข้าเดือนที่9นี่ถือว่า ภูมิใจประทับใจบ่แม่ครับ
ก็ดีอยู่ได้ล่ะใครก็อยู่ซื่อๆยามมื้อแลงก็ได้ย่างเบิ่งต้นไม้
<laughs>
จ้ะ
โอ้ผมสังเกตเบิ่งพื้นที่นี่บ่มีหญ้าขึ้นเลยนี่แสดงว่าเข้าสวนทุกมื้อที่ซั่นครับ
เลาะแต่ยามมื้อแลง
มีสะพานข้ามพร้อมครับพี่น้องครับ
<laughs> สะพานแบบ <laughs> ย่างข้ามแบบ
แต่ละคลอง
<laughs> นี่ปลาทับทิมมันจะอยู่นี่นี่
ครับ แต่ละคลองนี่ก็จะมีสะพานข้ามครับสะพานแบบง่ายๆ
มันสิบ่ขึ้นดอกน้องนอนเพราะว่ามันกลางเว้นเนาะ
โอ้
มันจะขึ้นยามมื้อแลงนะ
ครับ ปลาแม่เลี้ยงไว้จั่งสิได้กินดูบ่ครับแม่
ก็อันถ้ามีคนมาตื้อให้ก็ได้กินอยู่ <laughs> แต่บ่มีคนมาตื้อก็บ่ได้กิน
<laughs> บ่ครับ ตึกแหก็บ่เป็น
ตื้อก็บ่เป็น นั่นลูกปลาเห็นบ่
<laughs>
นั่นลูกปลาน้อยๆก็มีเต็มเลยมันออกแม่แพร่ลูกหลายเด้
โอ้ครับครับโอ้ลูกมันหลายเนาะแม่เนาะ
นั่นเดี๋ยวสิให้เบิ่งปลาทับทิมมันงามๆแต่ว่ามันบ่ขึ้น
ครับ โอ้แนมลงไปนี่ผมว่ามันลูกปลาเข็งเด้ครับนี่แม่
แม่นลูกปลาเข็งก็มี
โอ้
ปลาเข็งอันนั่นดีนี่ปลาทับทิมมันขึ้นแล้วนะ
ครับครับครับโอ้แม่นดีครับพี่น้อง
นะปลาทับทิม
สีทองๆเนาะแม่เนาะ
แม่นหลายเด้
ครับ
หลายอยู่มันบ่ขึ้นก็มันแดด
โอ้ปลาตะเพียนก็มีตัวนี้ครับ
ปลาตะเพียนก็มี
อยู่ในคลองนี่แม่ขุดเลิกส่ำใดครับนี่
นั่นน่ะ เม็ดเคือง
เมตรครึ่ง
เม็ดเคืองนั่นเนี่ยมันขึ้นแล้วปลาทับทิม
โอ้ครับครับครับ ก็จังมันย่านคนนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นมัน
โอ้นี่ได้แม่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วโอ้มันงามเนาะครับเนาะ
นั่นแหละ
นี่ครับพี่น้องครับ ปลาทับทิมครับ
มันบ่ขึ้น แต่ยามมื้อแลงจะขึ้นหลาย
บ่ครับ
แม่นนั่น ปลาตะเพียนปลาทับทิมปลาหมอ
โอ
เอามาปล่อยแต่อัน
้
ใหม่ๆพู้นทั้งพู้นก็มีเห็นบ่
ครับครับ
มันก็ออกลูกเองหมดได้ล่ะนะ
โอ้ปล่อยเทื่อเดียวมันออกลูกบ่ครับ
แม่ไม่ออกลูกเองปล่อยเทื่อเดียวแต่พู้นแหละ
โอ้
ก็บ่ทันได้เอามาปล่อยจักเทื่อเด้
ครับ ผักบุ้งนี่ก็คือสิเป็นร่องรอยของปลากินเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใบบ่ค่อยมีโอ้
หอย อู้พู้น
ครับพี่น้องครับ
หอยเจ้
โอ้ปลาดุกก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาเฟืองกล่องอยู่นี่แม่เฮ็ดอาหารมาให้เขาบ่ครับ
เฮ็ดอาหารในนั้นแซนด์วิชมันในนั้น
แซนด์วิชปลา
<laughs> แซนด์วิชมัน
ครับโอ้ไว้ถ้าเป็นอาหารให้ปลามันมาหาอาหารกิน
เนี่ยมันจะอยู่แต่มุมนี่ล่ะ <laughs> สุ่มเสาวรสแม่ก็สิหักใส่หัวล่ะ
พุด โอ้หม้องนี้ก็เป็นซุ้มตัวนี้ครับ
<laughs> เสาวรส ปลูกจักเดือนนะมันเป็นหน่วยแล้วได้ล่ะนี่
<laughs> ครับ
เป็นหน่วยก็บ่มีผู้กินดอก
อ้าวแม่นบ่ครับ
อ้าวโลนถิ่มอยู่เต็มเลย
โอ้ ซุ้มเสาวรสครับสีหยังครับแม่พันธุ์นี่
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองกับสีม่วงบ่
ครับเอาซุ้มนี้แม่ก็เฮ็ดเอาเองบ่ครับ
แม่นเฮ็ดเองแม่เฮ็ดเอง <laughs> เฮ็ดแบบ
<laughs>
<laughs>
ครับ โอ้สวนนี้แม่เฮ็ดเองกับมือเลย
เฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง
<laughs> หันมานี่ก็จะเป็นบ่อกบครับพี่น้องครับ
บ่กบ
แนมไปไสก็เขียวงามเนาะแม่เนาะ
แม่นบักเสาวรสแม่ก็โลนเต็มอยู่แม่บ่ได้กิน
โอ้โห
บ่อยากกินน่ะ
ครับครับ
หน่วยมันเต็มเลย
โอ้ซัมพ่อแม่บ่อยากมันหลาย
เอ้ามันหลายมันโลนเต็มเลย
โอ้ครับ โอ้หลายเนาะแม่เนาะ ถ้ามันผมคือสิกินซุมื้อครับนี่
แม่น กิน
<laughs> นี่ครับโอ้หลายแม่นความแม่เพิ่นว่าอีหลีครับ โอ้นี่กบใหญ่บ่แม่
อันกบนี่แม่ก็สิกล้ากินอยู่บ่เบิ่งติล่ะผู้
ป๊าด
<laughs> มันเป็นหยังจังใหญ่แฮงแท้
<laughs>
มันพันธุ์อีหยังบุนี่
ครับ
อันกบก็อันมันเลี้ยงง่ายเด้กบ
บ่ครับ
มันเลี้ยงง่ายกว่าปลามันใหญ่ไวดี
ใหญ่ไวดี
แม่นมัน 2-3 เดือนมันก็ใหญ่แล้วนี่
โอ้ ขุดบ่อนี่ได้ปูผ้ายางอยู่บ่ครับ
บ่ปล่อยอัน บ่อดินเลย
ใส่บ่อดินเลย
แม่นเอาน้ำเปิดน้ำถิ่มทุกมื้อเปิดลงคลองพู้นแหละ
บ่ครับ
แม่น
อ๋อเปิดน้ำถิ่มทุกมื้อ
แม่นเปิดน้ำถิ่มทุกมื้อก็เปิดน้ำใส่ไหลน้ำมันก็ไหลลงพู้น ลงคลองพู้น
ครับ ใส่เฮ็ดจั่งใดครับแม่ยามเราจะเปิดน้ำถิ่ม
อันนี้มันมีจุกอยู่หม้องหั้นนะท่ออยู่หั้นนะ
ครับ แม่เปิดให้เบิ่งได้บ่ครับ
ได้
<laughs> อ๋อต้องไปข้างในเห็นบ่ครับ
แม่นต้องเข้าไปพุ่นได้ล่ะ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งระบบบ่อกบครับโอ้เนี่ย
เนี่ย
โอ
มันก็จะไหลลงก็เปิดนั่นน่ะเปิดมองข้างน้องนอดนั่น
้ ครับ
น้ำมันก็จะไหลลงมาเลย
โอ้เนี่ย
แม่น
เป็นอันนี้ครับพี่น้องครับหูน้ำออกครับ แล้วมันก็จะไหลลงคลองข้างล่างบ่ครับ
แม่นลงไปพุ้นข้างล่าง
โอ้โหครับครับเอาแม่ไปได้แนวทางมาแต่ไสครับนี่
ก็เห็นเขาเฮ็ด
<laughs>
เห็นเขาเฮ็ดนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดนำเขา
เอามาเฮ็ดนำ
เฮ็ดนำเขาเบิ่งเรียนรู้เบิ่งล่ะก็เห็นเขาเฮ็ดก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งมันสิได้ผลบ่มันก็ได้กินอยู่
ได้กินได้ขายนำบ่ครับ
ได้กินได้ขายนำ <laughs> ใครเขาอยากเขาก็สั่งเอาไปให้เขาในบ้าน
โอ้เขาฮู้ว่าเรามีเขาก็สั่งกิน
แม่น
บ่ได้ไปเลาะขายเลย
บ่ได้ไปรอขายไส
<laughs> เอาตั้งแต่เลี้ยงมานี่ได้ขายจักโลแล้วครับ
บ่แม่นได้ขาย4โล
4 โล
4 โล
โอ้กบนี่บ่ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ก็ผักกระแยงตัวนี่ครับ
ผักกระแยงล่ะ
<laughs> แนมลงมานี่ก็ของกินครับพี่น้อง ผักกระแยงแม่ขายกบโลละจักบาทครับ
โลละอัน120
โลละ120
จ้ะ
4 โลนี่ก็แสดงว่าเป็น480 บาท
จ้ะ
โอ้ครับครับได้ค่าหัวอาหารขึ้นไปแม่
ได้บ่ได้ดอกค่าหัวอาหาร
<laughs>
<laughs> ได้แต่ค่ากบคืน
บ่ครับ
แต่ว่าอัน แม่พันธุ์ก็จะเอาไว้ว่าถ้าได้เฮ็ดฮวกปีหน้านะคิดว่า
โอ
สิ้ไว้เฮ็ดฮวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ครับครับ
มันก็ยังหลายอยู่เหลืออยู่200 300ตัว
ครับ
มันอยู่ในบ่ออยู่บ่อนั่นน่ะ
รวมกับอยู่ในสานี่ก็หลายตัวแฮงอยู่เดะนะแม่เนาะ
แม่น ว่านับเบิ่งแล้วบ่อนี่มีอยู่100กว่าตัวกับบ่อนั่นอีก เหลืออยู่ประมาณ300กว่าตัวนี่ล่ะตัวนี้
ครับ
กบ
เอาของแม่น้อยเป็นคนบ่เคยเฮ็ดสวนมาก่อนตอนที่ ได้มาลงมือทำสวนแรกๆตากแดดปลูกต้นไม้อยู่ผู้เดียวมันเมื่อยบ่ครับ
เมื่อยอยู่ <laughs> เมื่อยอยู่บ่ได้เฮ็ดกลางเว็นแล้วเฮ็ดแต่ยามมื้อแลงเอา
โอ้อาศัยเฮ็ดยามบ่แดด
แม่น
ครับ
ยามมื้อแลงจั่งค่อยเฮ็ดเอา ปลูกไปมื้อละเล็กละน้อยมื้อละ 4-5 ต้น เห็นบ่บักพร้าวเนี่ย
ครับ
บักพร้าวเนี่ยแม่ก็ปลูกไปล็อกนี่ก่อนเนาะ บาดนี้ พอมีอีกก็ปลูกไปเรื่อยๆนะบ่ได้ปลูกเทื่อเดียว
ครับ
คือกล้วยนี่ก็ปลูกเป็นรุ่นๆถ้าเอาหน่อม้วนนี่ปลูกอีกทั้งผุน <laughs> เราบ่ต้องซื้อไง
โอ้ โอ้ครับครับ ใช้เทคนิคขยายเอา
แม่นมันก็หน่วยยาวอยู่เลย
ครับโอ้ กล้วยหอมทองงามๆครับจักหน่อยนี่สุกพร้อมกันนี่ก็กินบ่ทันแล้วเนาะแม่เนาะ รอบพื้นที่พอดีครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็นบ้านแม่เพิ่นครับพี่น้อง มีกอไผ่นำกอหนึ่งเนาะแม่เนาะ
มี กอไผ่นำค่ะ
มีกอไผ่หน่อไม้นำกอหนึ่งครับพี่น้อง
สวนเล็กๆ
จัก สวนเล็กๆมื้อนี้ก็ขอขอบคุณแม่น้อยหลายๆครับแม่ที่พามาเดินเยี่ยมชมแปลงครับแชร์ประสบการณ์และก็แบ่งปันความสุขครับแม่ขอบคุณครับผม
ความสุขเล็ก จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็จะ ขอลาพี่น้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ